โลกทุกวันนี้มันหมุนไวมากๆ ครูอย่างเราๆเองก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน จากเดิมที่เราอาจจะเห็นภาพลักษณ์ครูไทยในรูปแบบที่เรียบร้อย เนียบมาก บ้างก็ถือไม้เรียวด้วยอะนะ แต่ตอนนี้เราจะเห็นครูไทยมากมายในโซเชียลเน็ตเวิร์กที่แบ่งปันรูปแบบการสอนที่สุดยอดมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการใช้เพลง เราจะเห็นคอนเทนต์ครูมากมายที่นำเพลงมาช่วยในการสอน ซึ่งมันก็ช่วยได้จริงๆนะ เพราะมีงานวิจัยรองรับอีกมากมาย ขณะเดียวกันสิ่งที่มาพร้อมกับความศิวิไลซ์นี้ก็คือ AI หากใครที่เล่นโซเชียลในแพลตฟอร์มอย่าง TikTok ก็น่าจะคุ้นเคยกับการนำ AI มาใช้ทำภาพหรือเพลง ซึ่งเราก็จะได้เห็นเพลงหลายรูปแบบทั้งเอาข้อความมาทำเป็นเพลง หรือแม้กระทั่งเอาคนดังมาร้องเพลง AI ก็ทำได้นะ จะเห็นได้ว่าเพลงและ AI เป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆสำหรับศตวรรษนี้ แล้วถ้าเราเอาทั้งสองมาใช้รวมกัน โดยที่คนทำไม่ใช่ครู แต่เปลี่ยนเป็นนักเรียนล่ะ จะเป็นยังไง ปัญหาอย่างหนึ่งที่สำคัญในการเรียนเรื่องเศษส่วนสำหรับป .5 คือการคูณและการหารเศษส่วน เพราะเด็กๆจะชินกับการบวกและการลบเศษส่วน แล้วก็เผลอชอบไปทำส่วนให้เท่ากัน หรือไม่ก็ลืมเปลี่ยนส่วนกลับของตัวหาร โดยปัญหาเหล่านี้เราได้ค้นพบในการจัดการเรียนการสอนในคาบสุดท้ายของเนื้อหาเรื่องเศษส่วน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่ได้ตั้งคำถามกับนักเรียนหลังจากเรียนจนจบว่า นักเรียนคิดว่าตรงเนื้อหาส่วนใดที่ยากที่สุด และคิดว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ซึ่งนักเรียนเองก็คิดว่าการนำมาทำเป็นเพลงนี่แหละจะช่วยทำให้เราจำได้มากยิ่งขึ้น หลังจากที่คิดแนวทางการแก้ปัญหาได้แล้ว สิ่งที่จะทำคือการแต่งเนื้อเพลง เด็กๆได้ร่วมกันระดมความคิดและสร้างสรรค์ แต่งเนื้อเพลงให้สอดคล้องกับเนื้อหาเรื่องการคูณและการหารเศษส่วน เป็นช่วงเวลาที่สนุกมากสำหรับเด็กๆนะคะ จากนั้นพอได้เนื้อเพลงแล้ว ถ้ามีเนื้อเพลงแต่ไม่มีดนตรีและไม่มีคนร้อง มันจะเป็นเพลงได้ยังไงนะ ถึงเวลาเปิดตัวฮีโร่คนสำคัญ นั่นก็คือ Suno AI AI ที่สามารถ generate เพลงขึ้นมา เพียงแค่ป้อนข้อมูลเพลง เนื้อเพลงที่เราต้องการลงไป และ AI ของ Suno จะสร้างทำนอง เสียงร้อง และเรียบเรียงเป็นเพลงให้โดยอัตโนมัติ เป็นเครื่องมือที่ดีมาก เพราะต่อให้นักเรียนจะเล่นดนตรีไม่เป็น หรือร้องเพลงไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำเพลงไม่ได้ นักเรียนของเรานะคะได้นำเนื้อเพลงที่ตัวเองแต่งใส่ข้อมูลลงไป จากนั้นก็ generate ออกมาเป็นแนวเพลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อป แจ๊ส ร็อก ลูกทุ่งหมอลำ AI ก็ทำได้นะ อย่างไรก็ตามพอได้ออกมาเป็นเพลงแล้ว อุตส่าห์แต่งกันมาตั้งนาน ให้ฟังกันอยู่แค่นี้ก็ดูจะไม่คุ้มเหนื่อย นักเรียนเลยตกลงกันที่จะทำเป็นมิวสิกวิดีโอเพื่อเผยแพร่ให้เป็นประโยชน์กับคนที่อาจจะเกิดปัญหาเดียวกัน โดยมีนักแสดงหลักคือนักเรียน และผู้กำกับจำเป็นก็คือครูนั่นเอง การถ่ายทำเป็นไปอย่างทุลักทุเล แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นไปได้ดีเลยค่ะ คลิปมิวสิกวิดีโอของนักเรียนได้ถูกนำไปเผยแพร่ในช่องทางต่างๆ ทั้ง YouTube Facebook หรือแม้กระทั่งผู้ว่าราชการก็เคยดูคลิปนี้มาแล้วนะ จากการนำกลยุทธ์ AI มาใช้ในการทำกิจกรรมครั้งนี้ พบว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนได้ทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ ในขณะเดียวกันก็สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้เอง ผ่านการใช้ AI และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมได้ นอกจากนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าว ยังช่วยส่งเสริมให้เกิด Happy Classroom อันประกอบไปด้วยความสัมพันธ์ที่ดี ผ่านการทำงานร่วมกันกับเพื่อน ซึ่งนำไปสู่การมีส่วนร่วมและการเรียนรู้แบบลงมือทำ นักเรียนได้ร่วมกันวางแผนและสร้างผลงานร่วมกัน ในขณะเดียวกันตลอดเวลาในการทำกิจกรรม นักเรียนก็มีอิสระในการคิด โดยครูมีหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนนักเรียนอย่างเต็มที่ ก็จะทำให้นักเรียนเกิดความหวังที่จะรังสรรค์ผลงาน เพื่อนำไปเผยแพร่ต่อไป สุดท้ายนี้แล้ว กิจกรรมนี้คงไม่สามารถสร้างรอยยิ้มหรือประสบการณ์ที่ดีให้กับนักเรียนได้ หากขาด AI อีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญสำหรับกิจกรรมนี้ การมีอยู่ของ AI ไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวล ไม่ใช่สิ่งที่ต้องปฏิเสธ แต่เป็นสิ่งที่ควรรับมาพิจารณา และมองหาวิธีการที่จะใช้ประโยชน์จาก AI ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนของเราในฐานะครู